คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกัน จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะ
บ้างสำหรับเรื่องความรักกันพี่ถามเลยสำหรับเรื่องความรักเป็นไงบ้างแอฟตอนนี้
ก็ happy ดีค่ะ
คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกัน
เขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่ง ก็ปีกว่าค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลย ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยส่ง <laughs> เออคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
ก็คงเป็นช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ ที่รู้สึกจริงๆว่า เขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลมาคุยกันก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์ แล้วพี่แอฟถึงค่อยจะแบบว่าค่อยเปิดตัว
ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือนนท์จะออกตัว เสมอว่า
ชัดเจน
เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็ เขาก็จะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเขามีความคิดเป็นแบบ คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่า เขาจะบอกนะว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าคืบไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
เดินหน้าเลย
ก็เชื่อว่าใครฟังก็คงยิ้มเหมือนแอฟ ค่ะ แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
แอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะก็คิดค่ะแล้วก็ในประเด็นที่มีคนเป็นห่วงแอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคน ชัดเจนของเขาค่ะที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเองพูดก่อนค่ะแล้วก็มันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันค่ะซึ่งแต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็ เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ จริงๆอะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะ ทุกคนก็น่ารักมากๆเลยก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ